อยากจะบอกว่ากดกระเป๋าใบใหม่ของ Gentlewoman ทันด้วยแหละ มีสีดำแดงน้ำตาลนะ เพื่อนๆลองทายดูว่าบิ๊กซื้อสีไหนมา แมวตัวนี้ช่วยหลบไปหน่อย เดี๋ยววันนี้มา unbox ไปพร้อมกันนะคะอุ๊ยตื่นเต้นมากสั่งไปเมื่อวานวันนี้ได้แล้วคือเร็วสุดๆเลย มองไม่เห็นเลยอ่ะ แมวบังหนึ่งสองทาดา ใช่แล้วค่ะ ซื้อมาเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเจ้าปัญหา เพราะว่าหมดเร็วมาก สาม นาทีเองมั้งก็คือหมดแล้วในเว็บอะรุ่นนี้เขาแถมถุงผ้ามาด้วยนะคะ คือแบบอุ๊ย มีความอัปเกรดนะ มีความ luxu ขึ้นเพราะปกติ Gentlewoman ไม่น่าจะแถมอะไรอย่างนี้ปะมาที่กระเป๋านางเอกของเราดีกว่านะคะ มา จริงๆก็เป็นทรงที่ตัวเองไม่ได้ชอบนะ แต่รู้สึกว่าของมันต้องมีอ่ะ แล้วก็มันน่าจะเป็น must have item อีกชิ้นหนึ่งในประเทศไทยก็เลย เออลองกดมาแล้วกัน ตอนแรกก็ไม่แน่ใจด้วยว่าตัวเองจะกดได้นะคะ แต่สรุปเอ้า กดได้เฉย สายมันปรับไม่ได้ปะเออ สายปรับไม่ได้นะคะ เป็นแบบประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เขาจะเป็นเหมือนรูดตรงนี้เป็นทรงขนมจีบแบบนี้ ซึ่งก็ใช้แรงเยอะอยู่นะ ในการจะรูดให้มันแบบปิดเข้ามาอย่างนี้นะคะ พอรูดแล้วก็จะจะเป็นกระเป๋าทรงแบบนี้ เอ้า รูดแล้ว รูดแล้วต้องมัดปะให้มันแบบไม่คลายออกไหม อันนี้ไม่แน่ใจ นี่แบบนี้ แต่ถือว่าใบใหญ่นะ เดี๋ยวมาลองใส่ iPad ดูดีกว่าว่าใส่ iPad ได้ไหม อันนี้เป็น iPad รุ่นธรรมดาจอแบบ สิบ นิ้ว ใส่ปุ๊บ ใส่ได้นะคะ แต่ว่ามันจะรูดไม่ได้อะหรือว่ารูดได้วะ <laughs> เป็นการรีวิวกระเป๋าที่งงมาก อ่ะ รูดไม่ได้นะคะ แต่รุ่นนี้เขาไม่ได้รูดได้เพื่อปิดอย่างเดียวนะ เขามีตัวแม่เหล็กนะคะ นี่เห็นปะ เป็นแบบแท็บแท็บแม่เหล็กได้ นี่เห็นปะมันก็จะปิดได้แล้วก็สะพาย อันนี้สำหรับน้องๆ นักศึกษา นักเรียนที่แบบ อุ๊ย อยากซื้อกระเป๋ารุ่นนี้ไปแล้วก็ใส่ iPad ไปเรียน มันก็จะเป็นทรงแบบนี้นะ ซึ่งไม่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบ work เท่าไหร่กับการที่เราจะถือไปเรียน คือถ้าไม่มี iPad หรือเป็น iPad mini อ่ะบิ๊กว่าน่าจะเลิศอยู่ แต่พอมันเป็น iPad ใหญ่อ่ะ แล้วเราใส่อ่ะ มันจะมีความแบบอ้าแบบนี้นะคะ เห็นปะเออ ก็มา unbox แล้วก็รีวิวแบบเร็วๆ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่กระเป๋าตัวใหม่ของ Gentlewoman ได้มาแล้วสีน้ำตาล เพื่อนๆว่าไง คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ